วิธีการปิดการเข้าถึง Control Center ในหน้าจอขณะล็อกของ iPhone เนี่ยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ iPhone ของเรานะครับ วิธีการจะทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้อาตี๋รีวิวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งปกตินะครับการที่จะเรียก Control Center ในหน้าจอล็อกก็ง่ายๆเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าขีดตรงหน้าจอล็อกตรงนี้คืออะไรนะครับ มันคือเอาไว้เรียก Control Center มานั่นเองนะครับ นี่นะฮะปัดลงมาก็สามารถตั้งค่าอะไรใน Control Center ได้ง่ายๆเลยนะครับ เปิดปิดนะครับ Wi-Fi Bluetooth ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต เปิด Airplane Mode นะครับ ปรับแสง โอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยพอเครื่องเราหายไปนะครับ เขาจะสามารถทำได้ทุกอย่าง ปรับแต่งได้ทุกอย่างนะครับ เปิด Airplane Mode ปุ๊บ สัญญาณเน็ตเราโดนตัดนะครับ เราก็จะไม่สามารถตามหาที่ไฟล์ My Phone ได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าอันตรายมากๆเลยนะครับ ถ้าเครื่องเราหายไปนะ อันนี้ตี๋ไอก็จะมาบอกถึงวิธีการปิดการใช้งานตรงการเรียก Control Center ตรงนี้นะครับผมซึ่งวิธีการปิดนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่ Face ID และรหัสนะครับผม ถ้าใครเป็นแบบ iPhone ที่มีปุ่ม Home นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Touch ID และรหัสนะครับ ก็กดเข้าไปครับ เขาก็จะให้ใส่รหัสนะครับก็ใส่ไปฮะพอเราใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ เลื่อนลงมาครับที่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าอนุญาตให้เข้าถึงขณะล็อกอยู่นะครับ นี่เราจะเห็นหัวข้อว่าศูนย์ควบคุมนะครับ เราก็ปิดไปได้เลยนะครับ แค่นี้นะฮะเวลาเราล็อกหน้าจอแล้วเนี่ย เราก็จะไม่สามารถเรียก Control Center จากหน้าจอขณะล็อกอยู่ได้นะครับ ต้องรอปลดล็อกก่อนถึงจะเรียกได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าสร้างความปลอดภัยให้มือถือ iPhone เราในอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็วิธีนี้นะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อยากให้หลายๆคนเนี่ยลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ เผื่อเวลา iPhone เราเนี่ยโดนขโมยไปหรือว่าหายไปนะครับ เขาก็จะไม่สามารถปิดอินเทอร์เน็ตของเราได้นะครับทำให้เราเนี่ยรู้ตำแหน่ง iPhone ของเราล่าสุดได้นะครับผมฝากช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับผมเขาจะได้รู้วิธีการตั้งค่าแบบนี้นะครับ จะได้ปลอดภัยกับ iPhone ของเขามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาเจอกันอัปเดตเทคนิค อัปเดตข่าวสารอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ